เราเลี้ยวขวาขึ้นเนินนะครับ ปกติเราจะตรงไปใช่ไหมครับตอนนี้เราเลี้ยวขวาขึ้นเนินนะครับตอนนี้เป็นเนินตัดตัวแล้วนะครับรอชมเลยนะครับ ถึงเนินตัดตัวแล้วดูครับมาปุ๊บลื่นครับเห็นไหมครับ ปืดดูนู่นครับเนินครับสูงขนาดนี้นะครับ ให้ดูแล้วนี่ ถึงเนินแล้วนะครับ ทีมรุ่นโอเปนชายนะครับถึงเนินนะครับเนินตัดตัวแล้วก็เรียกเนินตัดตัวนะครับเดี๋ยวปลดเกียร์สองกันนะครับ ปลดเกียร์สองครับปลดเกียร์สองยาวๆไปพี่น้อง ตายแล้วเกียร์สองมอไซค์ก็ มอไซค์ก็จะไม่รอดเหมือนกันแล้วโอ้ยคางคางคางมอไซค์คางครับมอไซค์คาง เอาละขึ้นเนินนะขึ้นเนินตอนนี้ขึ้นเนินนะครับ ทีมอามิโนครับขึ้นเนินครับขึ้นเนิน มอไซค์เกียร์สองก็ไม่รอดกันเกียร์หนึ่งกันนะ มอไซค์เกียร์หนึ่งกันแล้ว มอไซค์ไม่รอดไม่รอดครับ เอาละครับขึ้นเนินตอนนี้ขึ้นเนินนะครับ เนินอย่างเดียวเนินยาวครับเนินยาว เนินยาวเลยนะครับดูว่าเนินยาวนะครับ โอ้ย เนินยาวดูนะครับ ตอนนี้น้องซาฟารีอยู่หน้าสุดนะครับ ตามด้วยอามิโนนะครับ แล้วก็ตามด้วย สุราษฎร์ธานีเกาะสมุยนะครับ โอ้ยมอไซค์หมดแรงครับ หมดหมดมอไซค์หมด ถ้าเป็นนิกกี้ลาไว ติดเทอร์โบไปแล้วครับ <laughs> ครับ ผมจะไปหน้าไม่ได้นะครับไม่น่านะผมจะไปไม่ไม่ไปหน้านะครับ แจ้งว่าไม่ไปหน้านะครับ เดี๋ยวก็ไล่ทันครับ แต่เกียร์ผมก็หมดแล้วตอนนี้เราอยู่เกียร์หนึ่งเนี่ยครับ ไปแล้วครับกลุ่มหน้าไปแล้วนะครับ ใครขึ้นเขาดีนี่ไปแล้วนะครับ จากสิบสองนะครับ สิบสองหนีไปหกนะครับตอนนี้หนีไปหกนะครับกลุ่มหน้าหนีไปหกนะครับน้องมีน้องพาลีน้องซาฟารีน้องตินนะครับ ก็ทีมอามิโนนะครับเอไบอยู่กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มหน้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ยังมีหลายเนินนะครับยังเก็บพลังไว้นะครับยังมีหลายเนินนะครับ หลายเนินเลยนะครับตรงนี้นะบอกเลยนะนี่เนินเนี่ยครับ เนินอย่างเดียวครับ จะมีหลายเนินนะครับ เนินนี่ก็ทำให้เพื่อปั่นจักรยานนะครับ ตอนนี้สามสิบกิโลเมตรผ่านนะครับตามป้ายนะเห็นไหมป้ายติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าด้านขวามือนะครับสามสิบกิโลเมตรผ่านนะครับนี่ สามสิบกิโลเห็นไหมครับ สามสิบกิโลเมตรผ่านนะครับตอนนี้ ผ่านไปแล้วสามสิบกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านจุดเช็ค เช็คชิปนะครับเช็คชิปนะครับ ผ่านไปแล้วนะซาฟารีไปยาวไปแล้วนะไปยาวไปแล้วนะซาฟารีไปหายไปแล้วนะหายไปแล้วนะ ตอนนี้ลงเนินนะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นเนินยาวนะครับตอนนี้ลงเนินก่อนแล้วลงเนินยาวครับนู่นเนินยาวยาว ยาวไปยาวไป ดีนะสัญญาณแต่ว่าสดไม่ตัดแล้ว ตรงนี้ผมต้องเบรกนะเนี่ยถ้าไม่เบรกไม่ได้นะผมจะหลุด ครั้งที่แล้วผมหลุดครับผมเบรกผมเบรกครับ ผมเบรกผมเบรกเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ไม่ได้ไปลงตามจักรยานไม่ได้ดูจักรยานทิ้งผมหายแล้วนะ ดูจักรยานไปเร็วขนาดไหนดูครับ ไปแล้วตามไปครับ ถึงบ้านคลองสายนะครับ ตอนนี้ความเร็วมอเตอร์ไซค์ที่แปดสิบนะครับไล่กลุ่มจักรยานอยู่นะตอนนี้ แปดสิบไม่ไล่ไม่ทันนะครับ เร็วไปไหนนะครับ แปดสิบนะความเร็วมอเตอร์ไซค์นะครับ อะไรทันแล้วนะครับ โอเคนะครับ ความเร็วจักรยานอยู่ที่หกสิบนะครับวัดเลยนะ เนี่ย มอเตอร์ไซค์คันเอ้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ จักรยานคันสุดท้ายปั่นอยู่ที่ความเร็วหกสิบนะครับขึ้นเนินแล้วนะครับตอนนี้จักรยานแตกเป็น สามกลุ่มใหญ่นะครับสามกลุ่มใหญ่นะครับ แตกเป็นสามกลุ่มใหญ่นะตอนนี้ ตอนนี้คือสิบสองคนสุดท้ายนะครับสิบสองคนนะครับตอนนี้แตกเป็นสามกลุ่มนะครับ แตกเป็นสามกลุ่มแล้วนะครับ ทั้งหมดสิบสองคนนะครับกลุ่มหน้านี่สี่นะครับกลุ่มเอไบหนึ่งนะครับ ทั้งหมดสิบสองเนี่ยผมค่อยไล่ด้านหน้านะครับรอสักครู่นะครับ ให้เกินระยะก่อนนะครับเกินระยะก่อนนะครับผมถึงจะหนีไปนะครับ หายไปแล้วนะครับกลุ่มหน้าหายไปแล้วนะครับ ผมน่าจะไปได้ครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเอาไปได้ครับ เกินครับ ตามกลุ่มหน้านะครับ เกินครับเกิน เกินสองร้อยเมตรนะครับอันนี้เอไบนะครับ เดี๋ยวอยู่หลังเอไบนะครับ เพราะว่าถ้าด้านหลังไล่มาทันนี่ผมจะได้หลบได้นะครับ ด้านหลังก็มีด้านหน้ามีอยู่ สี่คันนะครับด้านหน้ามีห้าคันนะครับด้านหลังมีอยู่ ด้านหลังมีอยู่สี่คันนะครับ นี่ยังอยู่กลุ่มหน้าอยู่นะครับ ซาฟารีอยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้กลับมาไล่ทันเหมือนเดิมนะครับด้านหน้ามีอยู่ห้านะครับ แต่ตอนเนี้ย หนีไปน่าจะหนีไปสองนะครับเพราะว่าน้องซาฟารีไม่ได้อยู่ในนี้นะครับ ทั้งหมดไปสิบสองนะครับ ตอนนี้เท่ากับหนีไปอีกสองนะครับ หายครับนี่ ตอนนี้ด้านหน้ามีอยู่ห้าครับ เมื่อกี้สิบสองครับด้านหลังสี่ บวกห้าเป็นเก้าสิบเอ็ดสิบสองเท่ากับน่าจะหนีไปสามนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับน่าจะหนีไปสามนะครับ น่าจะนะแต่ดูนะต้องดูหลังนะครับตอนนี้ผมมองไม่เห็นครับมองไม่เห็น ไม่เห็นครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยลงไปไม่มีไม่มีนักปั่นครับ หนีไม่ไกลครับหนีไม่ไกลเดี๋ยวผมอาจจะไปตามกลุ่มหน้าเลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวตามกลุ่มนี้ก่อน ตอนนี้กลุ่มหน้าน่าจะหนีขึ้นเนินไปแล้วนะครับ ทีมมาเชลมา หน้าขึ้นเนินไปแล้วนะครับ หายไปเลยอ่ะ เดี๋ยวผมไปตามขอไปตามกลุ่มหน้านะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวให้หลุดอันนี้หลุดเดินก่อนนะครับ โอ้ด้านหลังตามมาแล้วครับ ด้านหลังห้าคันตามมาแล้วครับอีก ร้อยเมตรถึงนะครับ ด้านหลังตามมาแล้วนะครับ ซาฟารีสงขลาสู้ๆด้านหลังตามมาแล้วนะครับ อีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับด้านหลังนะครับโอ้มาแล้วนะครับโอ้โหมาเร็วมากครับ ตอนนี้เราถึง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 เดี๋ยวนะครับ ถึงพิพิธภัณฑ์ ถึงพิพิธภัณฑ์นะครับตอนเนี้ย เป็นจรัสนะครับตอนนี้เราถึงพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามกลุ่มหน้านะครับตามกลุ่มหน้านะครับ เพราะตอนเนี้ย ไกลแล้วนะครับตามกลุ่มหน้านะครับ ไปครับ นี่ครับสองร้อยนะครับ โอ้ยเกินไกลครับไกล สองร้อยเมตรนะครับ รุ่นโอเมนชายนะครับ ไปตามอันดับหนึ่งสองสามนะครับโอ้ยหายไปเลย หายครับ หรือว่าถ้ายังไม่หายอยู่ในกลุ่มไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน หรือว่าผมจำผิดต้องขออภัยนะครับ แต่เมื่อกี้ผมไม่เจอนะครับ อ๋อนี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ สองคันครับ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยครับเพราะว่าผมว่าน่าจะหายไปคันหนึ่งอ่ะ นี่ครับ หนึ่งกับสองครับคุณโอเป็นชายแล้ว เร็วมากครับเร็วมากเดี๋ยวนะปล่อยมือก่อนนะเมื่อยเมื่อยเมื่อย ตอนนี้เราถึงบ้านเจ้า โอ้อ่านไม่ทัน ต้นไม้บัง บ้านบ้านบ้าน บ้านเจ้ารั่วอะไรเนี่ย อ่านยากมากนะภาษาไทย คือต้นไม้มันบังอะ นี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองรุ่นโอเพ่นชายแล้วก็พูดผิดต้องขออภัยนะครับเพราะด้านหน้านี่ น่าจะมีอีกคันหนึ่งอะเพราะตอนนี้มอไซค์ไม่อยู่ครับ ผมจะยึดมอไซค์เป็นหลักแต่นี้มอไซค์ไม่มีครับ อันนี้น้องซาฟารีนะครับ เดี๋ยวตอนที่ขึ้นเนินไปแล้วผมจะไม่ขึ้นไปด้วยนะครับผมจะรอกลุ่มหลังก่อนนะครับแล้วผมก็จะตามขึ้นไปนะครับ เพราะกลุ่มหลังเนี่ยห่างกันประมาณแค่ ห้าร้อยเมตรครับ เดี๋ยวค่อยตามขึ้นไปครับให้อันนี้ขึ้นเนินไปก่อน ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนที่พักกับผมจะได้ ชาร์จแบตด้วยนะชาร์จแบตชาร์จแบต พี่น้อง ปั่นนิ่งมากเลยดูสองคนนี้ครับ นิ่งมากดูขาครับนิ่ง นิ่งกริบไปขานี่ นิ่งมากครับ ขานิ่งเนียนมากอ่ะ ขึ้นเนินครับ เนี่ยเนินที่ผมบอกครับ เดี๋ยวผมจะรออยู่ยอดเนินแล้วผมค่อยตามไปใหม่แล้ว กลุ่มหน้ารุ่น open ไปแล้วกี่คนกลุ่มหน้ารุ่น open ไปแล้วน่าจะเป็นคนเดียวนะถ้าจะไม่ผิดถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับเพราะตอนนี้หายไปหนึ่งคนครับ เพราะมันต้องมีมอเตอร์ไซค์นำหน้าตอนนี้มอเตอร์ไซค์ไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยด้านหน้าเราไม่มีมอเตอร์ไซค์ครับแสดงว่าต้องหลุดไปหลุดไปคนนึงครับน่าจะเป็นอามิโนนะครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับ เพราะผมก็เล็งอยู่เหมือนกันนะครับ ขึ้นเลยครับ โอ้เป็นอะไรที่แบบ ดูครับ ขึ้นเนินนะ เกียร์หนึ่งครับ มอไซค์ผมจะหมดแรงเลยนี่ เนี่ยเนินสูงสุดครับครั้งที่แล้วผมก็ไปอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เนินเนี่ยครับ เดี๋ยวตอนที่ผมขึ้นไปสุดแล้วผมจะลงมาใหม่นะเพื่อมารับกลุ่มหลังนะครับแล้วผมค่อยไปไล่กลุ่มหน้านะครับ นะครับ ขึ้นสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลุ่มหลังกำลังมานะครับขึ้นสุดแล้วนะครับถึงจุดให้น้ำที่สามนะครับจุดให้น้ำที่สามนะบนยอดเขานะครับ สุดเขตอบตคลองเคียนนะครับจุดให้น้ำที่สามถึงแล้วนะครับ เนี่ยคือจุดให้น้ำที่สามนะครับจุดให้น้ำที่สามนะครับ ถึงจุดให้น้ำที่สามนะครับ ไม่เอาครับพี่ขอบคุณครับ